Why you always in the mind? I get round at the brain now.
สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะพามาดูปัญหานะครับเป็น ปัญหาปั๊มน้ำมิตซูถังเหลี่ยมครับคือทำงานเองนะครับประมาณ 10-15 นาที จะทำงานเองนะครับจะติดเองนะครับ เนื่องจากสาเหตุอะไรครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม นี่ครับ เมื่อสักครู่ก็ปั๊มได้ทำงานเองนะครับคือไม่ได้เปิดน้ำนะครับแต่ว่าปั๊มทำงานเองครับ ครับนี่ก็เป็นก๊อกน้ำครับของซิงค์ล้างจานนะครับ เกิดปัญหาวาล์วน้ำ ปิดไม่อยู่นะครับนี่ครับตัววาล์วตัวนี้ครับปิดไม่อยู่นะครับจะมีน้ำหยดลักษณะนี้นะครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับ น้ำหยดครับนี่ครับ เกิดปัญหาน้ำหยดนะครับก็ส่งผลให้ตัวปั๊มทำงานเองครับ เราก็ทำการจะเปลี่ยนตัวใหม่นะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา ปั๊มทำงานเองนะครับ นะครับ พอแรงดันของตัว pressure ตกนะครับปั๊มก็จะทำงานเองนะครับ นะครับเมื่อสักครู่ก็ปั๊มทำงานเองนะครับเนื่องจาก น้ำ มีการหยดออกปริมาณมากนะครับเดี๋ยวจะมาทำการเปลี่ยนตัวใหม่เลยนะครับซื้อมาแล้วครับจาก Lazada นะครับ ก็จะเปลี่ยนตัวใหม่เลยนะครับผมตัวนี้เสียแล้ววาล์วปิดไม่อยู่ครับ ครับตอนนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับกับการเปลี่ยน ก๊อกน้ำซิงค์ล้างจานใหม่นะครับ ก็ผ่านไปประมาณ15 นาทีแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ยินเสียงปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำก็เงียบกริบนะครับผมนี่ครับ เพราะว่าไม่มีน้ำไม่มีรั่วซึมออกจากตัวก๊อกน้ำนะครับ ครับตัววาล์วก็ปิดสนิทครับตัวใหม่ โอเคแล้วครับผม ครับแค่นี้ก็ แก้ปัญหา ปั๊มน้ำทำงานเองได้แล้วครับผม ครับก็หมั่นสำรวจครับถ้ามีน้ำหยด ตำแหน่งไหนตามก๊อกน้ำตามชักโครก หรือตาม ที่ต่างๆนะครับก็ให้สังเกตดูนะครับอย่าให้น้ำรั่วนะครับถ้ารั่วก็ต้องเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนหรือไม่สำรวจนะครับก็น้ำก็จะทำงานเองนะครับ ไม่มีเสียงปั๊มน้ำนะครับครับขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ